สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวร้านดังนะคะ แถวมอราชภัฏนะคะถ้วยละ15 บาทจ้ะคนแน่นร้านมากเลย มีคนเยอะมาก ถ้วยละ15 บาทนะคะนี่มาดูถ้วย15 บาท นี่นะจ๊ะ
ได้นิดเดียว
15 บาทนี่ค่ะ15 บาทน้องปีใหม่นะคะ นี่ค่ะน้องมิ้นค่ะก๋วยเตี๋ยวชาม15 บาทนะคะ นี่ ถ้าไม่อิ่มเอาเพิ่มได้ค่ะนี่ ชาม15 บาทนะคะ มีอยู่จริงนะคะก๋วยเตี๋ยว15 บาทนะคะเอาชิมดูก่อน อือหือ อือหือคำโตๆเลยเป็นยังไงบ้างคะ รสชาติ
อร่อย
อร่อยค่ะโอ้โห โอ้โหก๋วยเตี๋ยวชาม15 บาทนะคะ นี่มีอยู่จริงค่ะสดเลยค่ะ โอ้สดคำเดียวเกือบหมดถ้วย นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวบิ๊กๆเลย นี่ถ้วยใหญ่อยู่นะคะ ถือว่าถ้วยใหญ่อยู่15 บาท
ตัวใหญ่แต่ของกินอ่ะ
แถวมอราชภัฏนะคะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา15
นิดเดียว
บาท นี่ค่ะชามของมัน สำหรับเด็กๆก็คือถือว่าโอเคอยู่ถือว่า ถ้วยเดียวอิ่ม มีก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยละ15 บาทนะคะร้านนี้คนแน่นมากเลยนะคะ แน่นร้านเลยจ้ะ ชิมดูค่ะชิมดูเป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อร่อยเหรอคะ เอาเพิ่มอีกไหมเอาเพิ่มอีกสั่งได้นะ ถ้วย15 บาทนะคะนี่ได้เยอะอยู่นะคะถือว่าโอเคอยู่มีลูกชิ้น มีหมูรสชาติดีค่ะรสชาติอร่อย นี่น้องปีใหม่มาชิมโอ้โห อือหือนี่เจ้าของร้านนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ15 บาท นี่ อร่อยไหมคะ โอ้คำใหญ่ๆโตๆถ้าถ้วยเดียวนี่อิ่มไหม
อืม
ต้องสั่งอีก ใช่ไหมคะ ต้องสองถ้วยใช่ไหมคะ โอ้โหนี่กินจุนะสองถ้วย15 บาท ถือว่าเยอะอยู่นะคะ
แม่พี่เข้าตาหนู
อร่อย เอาออกสิคะ นี่ น้องปีใหม่นะคะสดคำใหญ่ๆด้วย โอ้โหนี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดนะคะ ถ้วยละ15 บาทนะคะของเมืองศรีสะเกษของดีเมืองศรีสะเกษนะคะอิ่มแล้วเหรอคะ
แล้ว
โอ้นั่นกินไม่หมดด้วยซ้ำนะ15 บาทอ่ะ กินให้หมดแล้ว
ไม่ชอบกินผัก
ให้พี่มิ้นกินก็ได้พี่มิ้นอร่อยไหมคะ ไหนพี่มิ้นอ่ะ อร่อยไหมคะ โอ้โหสดคำใหญ่ๆไปเลย โอ้โหสดคำใหญ่ๆไปเลย นี่สดคำใหญ่ๆ อร่อยไหมคะ หมดถ้วยเลยค่ะเอาถ้วยของพี่ใหม่มากิน โอ้โหเอาให้หมดถ้วยเลยให้เกลี้ยง มาซดน้ำหน่อยทีละน้ำ
ไม่กินน้ำ
เออไม่กินน้ำเหรอ โอเคเอาซดอีกก็อีก
เดี๋ยว
โอ้โห ถ้วยใหญ่นะ
ทำไมไม่ต้องให้หนูกิน
อ่ะ กินให้หมดไงค่ะสองถ้วยเลยไอ้มิ้นเบิ้ลสองนะคะ น้องปีใหม่กินไม่หมดนะคะถ้วย15 บาทน้องปีใหม่กินไม่หมดนะ
แม่บอกเขาว่าไม่ต้องเอาผักก็ได้ไม่ต้องเอาลูกชิ้นก็ได้
ค่ะ
ไม่ต้องเอาน้ำเลยหนูชอบ
ค่ะขายถูกๆนะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะขายถูกๆถ้วยละ15 บาทนะคะคนเยอะมากคนแน่นมากก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะถ้วยละ15 บาทนะคะพี่ แวะมาชิมได้ค่ะนี่เจ้าของร้านนะ ร้านสะอาดสะอาดจ้าน้องไม้นะจ้าพี่น้อง เบิ้ลถ้วยที่สองละค่ะแซมแห้งบ่คะ โอ้ยพี่แม่ไม่ โอ้โหนี่สดคำใหญ่ๆบ้าง ก๋วยเตี๋ยวเรือ35 บาทนะคะ นี่เบิ่งจากพี่น้องป้า35 บาทซ้ำบักใหญ่เลย
เอาหนูถ้วยมาด้วย
เบิ่ง โอ้ยผุดสุด มีลูกชิ้นข้ามบักใหญ่โอ้ คุณน่ะกินสองคน สองคนนะคะพี่น้องมากินเกลี้ยงถ้วยเลย แซ่บแห้งบ่น้องไม้แซ่บแห้งบ่ แซ่บบ่ อุ้ยเบิ้ลสองถ้วยเลยบ่ สุดยอดสุดยอด นี่น้ำจิ้มอันนี้ เซ็ตมือน้ำโอ้สุดยอดสุดยอด โอ้สุดยอด โอ้ยนี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศเด้อจ้ะพี่น้องบรรยากาศก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาถ้วยละ15 บาทนะคะคนแน่นร้านเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่ง ขายดิบขายดีจ้ะพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลก็แวะมากินได้เด้อค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ
แม่หมาก็อยากกินเหมือนกัน
ศรีสะเกษถ้วยละ15 บาทจ้ะทำไม อร่อยไหมคะ เยี่ยมไหมคะ
ดูหมามองหน้าเลย
กดเยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมไปเลยนี่นะคะหลักฐาน นี่ของน้องมินโอ้ยน้องมินก็สดคำใหญ่ๆเบิ่ง สดให้พี่น้องเบิ่งอ้ายเบิ่งตา แซ่บบ่น้องมินว่าแซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก โอ้แซ่บแม่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
น้องแสบแห้งต้องมาจะกินหาตัว
ก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บแห้ง โอ้ยแซ่บแห้งนี่ นี่ก็แซ่บแล้วกินสองถ้วยเลยเนี่ย เบิ้ลไปสองถ้วยเลยเนี่ย โอ้ อร่อยจัดจ้านเลย คำใหญ่ๆเลย
เดียวหมดด้วยแล้วว่าของแม่มันเต็มอยู่แล้วน่ะ
ค่ะไม่กิน
เอาอีกถ้วย เอาอีกถ้วย
อุ๊ย จริงเหรอคะ กินหมดหรือเปล่าล่ะ จะเอาอีกถ้วยหนึ่ง มันอร่อยมากเลยเหรอคะ เหรอคะเอาอีกถ้วยหนึ่งนะกินหมดนะ โอเคน้องมินสร้างเพิ่มอีกถ้วยหนึ่งนะคะพี่น้อง
แต่ว่าเราไม่เอาอีกถ้วย อีกแล้ว
โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวสั่งเพิ่มให้3 4 5เป็น5ถ้วยแล้ว
แม่เราไม่มีอันนี้
เป๊ปซี่
บอกไม่ บอด
เอาไปเถอะ
หนึ่ง สองสาม
นี่นะคะ
อร่อยมาก
นี่จะอร่อยมากเลยค่ะน้องไม่มิน แซ่บแห้ง จะสั่ง
หนึ่งสอง
ถ้วยที่3แล้ว
สี่ห้าหก
โอ้โห
เอาหกจานตัว
นี่อร่อยยกซดอู้
แม่ก็ให้กินหมูจานเลย
อร่อยยกซดโอ้สุดยอด
เลือดทำไมมากมาก
อร่อยมากอร่อยมากโอ้ยยกถ้วยซดเบิ้ง โอ้ยเบิ้งตา เอ้ยแซ่บแห้งแซ่บแห้ง สุดยอดอร่อยมาก เยี่ยมไหม
ห้าหก
เยี่ยมโอเค
แม่ เรากิน
จ้ะ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาขอลาพี่น้องไปก่อนนะจ๊ะนะสวัสดีค่ะ
ถึงหกจานแล้ว